กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จัดโครงการตรวจยีน NAT2 เพื่อใช้ประกอบการปรับระดับยาต้านวัณโรคเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ Kick Off พร้อมกันทั่วประเทศ 28 กรกฎาคม 2567 ตั้งเป้าตรวจผู้ป่วยรายใหม่ให้ได้ 10,000 ราย โดยนายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานเปิดโครงการตรวจวิเคราะห์ NAT2 diplotype ด้วยเทคนิค Real time PCR เพื่อใช้ประกอบการปรับระดับยาต้านวัณโรคไอโซไนอาซิดเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีนายแพทย์ยงยศธรรมวุฒิอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ พร้อมด้วยผู้บริหาร วิทยากรผู้เชี่ยวชาญ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุข มหาวิทยาลัย บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข ตลอดจนเจ้าหน้าที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เข้าร่วมงาน
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ได้นำเอานวัตกรรมใหม่ NAT2 เนี่ยเป็นยีนเป็นชื่อของยีนที่มีเป็นหมื่นชนิดแต่ละ DNA หนึ่งของคน คนเรามี1 DNA ที่ได้จากพ่อแม่มาเนี่ยเราก็มาคัดหาตัว NAT2 NAT2 ของแต่ละคนเนี่ยมีความสามารถในการย่อยยาที่รักษาเกี่ยวกับวัณโรค บางคน NAT2 ทำงานดี ยาวัณโรคที่ให้เข้าไปในแต่ละครั้งเนี่ยมันถูกย่อยสลายไปหมดโดยเร็วก็ไม่ได้ผลแล้วเพราะยาที่ให้ไปนั้นมันหมดก่อนเวลาที่จะรักษาตามให้ครบรอบโดสของเขา บางคน NAT2 เนี่ยไม่ค่อยทำงาน เมื่อไม่ค่อยทำงาน ยาก็เหลือ มันก็เกิดโรคซ้อนขึ้นมาอีก เช่นโรคตับอักเสบหรือสิ่งอื่นๆตามมามากมาย เพราะฉะนั้นการที่ตรวจเลือดแล้วก็จะได้ NAT2 ออกมาเนี่ยแพทย์ก็จะใช้ NAT2 ตรงนี้เนี่ยแล้วจัดยาให้ผู้ป่วยวัณโรคเนี่ยได้รักษาถูกต้องตามเรื่องของปริมาณและการที่จะได้ใช้ยาอย่างเป็นประโยชน์สูงสุด ปีหนึ่งที่ตรวจสอบดูแล้วคนเป็นวัณโรคเนี่ยประมาณ 80,000 คน ในอดีตเนี่ย 80,000 คนเนี่ยเสียชีวิตประมาณ 7,800 คน ในปีหนึ่งถ้าหากว่าเราได้ NAT2 ตัวนี้ออกมาเนี่ยจะลดอัตราการตายและการรักษาวัณโรคเนี่ยซึ่งองค์การอนามัยโลกเนี่ยยังบอกว่าประเทศเรายังมีวัณโรค1ใน 30 ของประเทศ เราต้องการจัดการเรื่องวัณโรคให้อยู่ ในการตรวจ DNA ครั้งหนึ่งเนี่ยใช้เงินมาก 5-6,000 บาท แต่ว่าอันนี้เราไม่ต้องใช้เงินมาก เพราะเราไม่ได้ตรวจลงรายละเอียดถึง DNA แต่ตรวจอยู่ในเนื้อในของ DNA ซึ่งมียีนที่เรียกว่า NAT2 ค่าใช้จ่ายเป็นหลักร้อยบาท ในฐานะที่เป็นประธานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยผมก็จะไปผลักดันเพราะผมดูแล้วค่าใช้จ่ายไม่สูง แล้วก็เป็นประโยชน์กับผู้คนถ้าเราตรวจดูแล้วคนมีวัณโรค แล้วก็เราก็ตรวจ NAT2 ต่อไปนะครับเป็นประโยชน์มาก แล้วก็จะ save ชีวิตให้กับผู้คนได้เยอะครับ
โครงการตรวจวิเคราะห์ NAT2 diplotype ด้วยเทคนิค Real time PCR เพื่อใช้ประกอบการปรับระดับยาต้านวัณโรคไอโซไนอาซิดในผู้ป่วยวัณโรคจำนวน 10,000 ราย เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและส่งเสริมให้ประชาชนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยใช้การแพทย์จีโนมิกหรือการแพทย์แม่นยำเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยวัณโรคตามยุทธศาสตร์ที่ 2 ของแผนปฏิบัติการระดับชาติด้านการต่อต้านวัณโรคในการยกระดับการดูแลรักษาผู้ป่วยวัณโรคและผู้ป่วยวัณโรคดื้อยาตามมาตรฐานสากลด้านนายแพทย์ยงยศธรรมวุฒิอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กล่าวว่า
ในการรักษาผู้ป่วยวัณโรค ผู้ป่วยวัณโรคนี่ต้องกินยาอย่างน้อยคนละ 6 เดือนหรือ 8 เดือน เพราะฉะนั้นเป็นระยะเวลาที่นานมาก แล้วก็การที่ผู้ป่วยเนี่ยยาไอโซไนอาซิดเนี่ยเป็นยาจำเป็นมากที่ต้องกินตลอดระยะเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยครึ่งหนึ่งนะครับมีปัญหาในเรื่องของการย่อยยาตัวไอโซไนอาซิดเพราะว่าสาเหตุการตายของวัณโรคเนี่ยไม่ได้ตายจากวัณโรคตายจากตับอักเสบตายจากโรคที่เป็นร่วมอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยตับอักเสบจากไอโซไนอาซิดเนี่ยจึงเป็นปัญหาสำคัญที่สุดปัญหาหนึ่งในเรื่องของการรักษาวัณโรคให้สำเร็จเพราะคนไทยตกหมดค้นหารายใหม่ก็ยังไม่ได้เป้าเรารักษาได้ปี 80,000 คนแต่เขาพบว่าองค์การอนามัยโลกว่าเมืองไทยนี่ต้องมีอย่างน้อย 150,000 ผู้ป่วยหายไประหว่างทางการรักษาก็ทำให้เราตกอีกและที่สำคัญครับอัตราการตายคนไทยรักษาวัณโรคตายมากกว่าเกือบทุกๆประเทศมันเป็นปัญหาหลัก3อันที่เราต้องแก้ไขแต่ตัว NAT2 ที่ตรวจเนี่ยผมคิดว่ามันจะแก้ไขได้ในขั้นตอนที่แรกเลยก็คือว่าหลังจากโรงพยาบาลวินิจฉัยแล้วว่ามีผู้ป่วยวัณโรคขึ้นมา1รายผู้ป่วยวัณโรคต้องรักษายาไม่จำเป็นต้องให้ยาทันทีเจาะเลือดส่งมาที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ในจังหวัดหรือถ้ากรุงเทพก็ส่งมาที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์5วันทำการเราจะรายงานผลไปเลยว่าผู้ป่วยรายนี้เนี่ยมี NAT2 เป็นอย่างไรย่อยยาเร็วย่อยยาช้าหรืออยู่ในกลุ่มปกติจะไปเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการให้ยาของผู้ป่วยทุกรายเราตั้งเป้าไว้ตอนแรกว่า 10,000 รายสำหรับโครงการเฉลิมพระเกียรติตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคมนี้ผู้ป่วยวัณโรครายใหม่ทุกรายที่ได้รับยาไอโซไนอาซิดเนี่ยควรจะตรวจ NAT2 ทุกรายเนี่ยเราจะพยายามทำเรื่องนั้นให้สำเร็จเพื่อเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติที่ได้ผลในเรื่องของการรักษาวัณโรคแล้วก็ได้ผลต่อคุณภาพชีวิตของคนไทยครับ
สามารถส่งตัวอย่างเลือดผู้ป่วยวัณโรคตรวจ NAT2 diplotype โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายได้ที่สถาบันชีววิทยาศาสตร์ทางการแพทย์กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ 15 แห่งทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคม 2567 จนถึงวันที่ 27 กรกฎาคม 2568